เอาละครับ สมมติว่าตอนนี้เราเตรียมอยู่
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
เตรียมข้าวเตรียมของเตรียมอะไรเรียบร้อย
จะไปแล้วนะ
ทุกอย่างแล้ว จะลงเรือสำเภากันแล้วเอ้าโหอีกสามลาแล้ว
พลางก็ชักใบเอ้ยขึ้นกกรอก พลางก็ชักใบเอ้ยขึ้นกกรอกพอใบกินล้มเรือแล่นออกเอ้ยจากท่าพลาน เอา เรือจะออกแล้ว ทั้งกะโหโลมาเอ้ยปลานวลจันทร์ ชมมูมาช้างเอ้ยปลานวลจันทร์สา
สารพันปูงป้า
รพันฝูงทางเอ้ย
ในสาคร หยุดชมูพึกษาเอ่ยในวารี หยุดชมูพึกษา เอ่ยในวารีพระผู้มีชมเพลินเอ่ยเจริญใจ โอ้
เออพวกญาติพี่น้องเออเขาตอนชุดนะ ว่าพวกญาติพี่น้องเออเขาตอนชุดนะสำเภาทองพออุตลุดเอย เข้าในโบสถ์นะ เอาเรือออกแล้วจ้า โอ้
สมมติว่าตอนนี้ ผมเอาย่อๆเอานะย่อ
ไปแล้วจ้าโอ้ย อิว โอ้
เอาละครับตอนนี้เราก็สมมติว่านะครับเราก็นั่งเรือสำเภาทองของเจ้านาคพูนศักดิ์นะครับ
ไปเมืองแก้ว
อบขจรมาถึงวัดทางยาวแล้วเราย่อไปเลยเพราะว่ามันจะดึกเกินสองทุ่มแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะเชิญฝันนะครับแล้วก็
ค่ะ
เบิกบายศรีนะครับเอาอย่างนี้ไหนๆก็มาแล้วไหวไหมสีสีกาสั่งนาคสักกรหนึ่ง ให้กับแฟนครับ ได้ไหม ไหวไหม จะไม่ได้ร้องนานเลย ก็สองปีน่ะ เอาละ
โอ้นาคจ๋า
เดี๋ยวจบก่อนนี้เดี๋ยวเชิญฝันแล้วก็
สิกาขอสั่งว่าน้ำตาลายล่างก่อนจะจากไปถึงคราวแล้วหนอ
ออกแว่นเทียนเลยเนาะเดี๋ยวคนจะไม่มีเวียนเทียน
ต้องขอลาก่อนว่าต้องเอาจีวร
นะครับขอเชิญทุกๆท่านเนาะมานั่งล้อมวงกันได้เนาะมานั่งล้อมวงนะครับ
ออกกาย ปฏิบัติแบบองค์ ว่าปฏิบัติแบบองค์ พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำมาเดินตามธรรมะนาคต้องลดลา จะข่าวคึกโครม อย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมมาคอยสอนญาติโยม อยู่ทุกวันละจะจากกันไป จะจากกันไป ใจแทบสิ้น จากไป
ไปคลองศีลเป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็น ไม่เห็นทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกลไปครองผ้าเหลือง มาไว้ห่มทำให้ญาติโยม เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากเอ้ยพอหนักไปสุดแสนอะไร หัวใจผูกพันสงสารพ่อนาคเอ้ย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 
สงสารพ่อนาคจากแม่จากพ่อจากแม่จากนา วันวานยามเจ็บป่วยนี่ใครจะช่วยพยาบาล
มานนมเนยเคยฉัน
น้องเนยเคยฉัน ตลอดมาตอนนี้ไปได้แล้วใคร จะแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตารวมทั้งสีกาว่ามองหา ไม่มีแอบมองหน้ากลา เออเออ เออ
แอบมองหน้ากลา น้ำตาตกขอให้มีโชคมีราศี เราเคยรักกันเอ่ยมานานหลายปี นับตั้งแต่นี้ ต้องจากกัน สักนิด สักนิดนะสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้ คิดถึงเก่าที่เรามั่นหมายสึก เมื่อไรแล้วจะได้ รางวัล เชิญเลยนะคะ ทดสอบ
จะหนัก